สวัสดีค่ะ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ
นี่จะร้องเพลงว่ะ
วันนี้ค่ะ ธีรรัตน์นะคะสำเร็จวานิชสสราชกระบังกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ
ทำไมต้องขับ เอามา เข้าเลยค่ะ
สสวัสดีค่ะ กิตธัญญาวาจาดีสาววาริน อุบลราชธานี
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างสรัชนันท์อนพรนะคะ จากขอนแก่นค่ะ
ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว เอาเอาเรียบๆไม่ได้เหรอคะ ต้องรอพี่อยู่
พูดเลยค่ะแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ จิราพรสินธุไพรรอยเอสค่ะ
เอ้าเอาไฟเข้ามา
พิธีกรรอรอนานแล้วค่ะรอนานแล้ว
เข้า on อยู่แล้วใช่ไหมครับ on แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการชิมช็อปใช้ชัวร์ ชัวร์นะฮะก็สี่สาวคงแนะนำตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็น หนึ่งหนุ่มที่อยู่ท่ามกลางนางฟ้าสี่ตนนางฟ้าเขาเรียกนะสี่ตน
เหมือนยักษ์เลยอ่ะ
องค์ใช่ไหมเออคนนี้งามล้ำคนนี้งามล้ำงามล้ำงามล้ำปลาล้ำเหลือปลาล้ำเหลือแปลว่าอะไร
เยอะแยะมากมาย
เนี่ย